สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับมวยปล้ำดูถูกสติปัญญา on YouTube นะครับ วันนี้ก็แน่นอนครับว่ามาพูดคุยถึงเรื่องประเด็นร้อนนะครับ สุดๆของวงการมวยปล้ำตอนนี้ก็คือ Cody Rhodes นะออกจาก All Elite Wrestling หรือออกจาก AEW นะครับ และที่สำคัญกว่านั้นเขากำลังจะไป WWE และผมรับประกันได้เลยว่าเขาจะไป WWE เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เราจะมาหาคำตอบอย่างมีหลักการอย่างมีเหตุผลในคลิปนี้ครับ แต่ก่อนที่เราจะไปหาคำตอบพร้อมกันนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้กับช่อง YouTube ของมวยปล้ำดูถูกสติปัญญาด้วยนะครับ และใครที่ยังไม่ได้ติดตามเราใน Facebook นะ ก็ไปติดตามเพจ Facebook ในมวยปล้ำดูถูกสติปัญญาได้นะครับ เอาละผ่านไปแล้วนะช่วง intro นะ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะ กับการออกจาก AEW ของ Cody Rhodes นะ ซึ่งเรื่องข่าวของ Cody Rhodes กับการหมดสัญญาของ AEW ของเขาเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ ใครที่ดู AEW ใครที่ตาม AEW อยู่แล้วเนี่ย ก็จะรู้ข่าวนี้อยู่แล้วว่า Cody Rhodes เนี่ยหมดสัญญาแล้วนะครับกับ AEW นะ ซึ่งก่อนหน้านี้ Cody Rhodes เขาก็ยังทำงานกับ AEW อยู่นะครับ แม้ว่าสัญญาจะหมดแล้วนะ ยังได้เป็นแชมป์ ที เอ็น ที นะ ออกมาปล้ำกับแซมมี่กูวาร่าสร้างแมตช์ ladder match ที่น่าจดจำนะครับ ใครๆก็คิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไร Cody น่าจะต่อสัญญากับ AEW แน่ๆ แต่นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นที่ผมจะเล่า เหตุผลที่ Cody Rhodes เนี่ยไม่ได้ต่อสัญญากับ AEW สักที ขณะที่เพื่อนที่มีตำแหน่งเหมือนกันนะครับ กับ Exclusive Vice President อย่าง Young Bucks เนี่ยต่อสัญญากับ AEW ไปแล้วเรียบร้อย แต่ Cody ยังไม่ได้ต่อเพราะอะไร คำตอบก็คือสัญญาของ Cody ความต้องการของ Cody ที่เขาต้องการจาก AEW เนี่ยมันไม่ตรงกับสิ่งที่โทนี่ขานต้องการสักที Cody ต้องการได้เงินที่เยอะกว่าเดิมจากสัญญาฉบับเก่า ซึ่งตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับสองคือ Cody ต้องการเวลาการทำงานที่น้อยลง ซึ่งไอ้เรื่องเวลาการทำงานเนี่ยไม่ใช่ปัญหา โทนี่ขานสามารถให้ได้ แต่สิ่งที่โทนี่ขานให้ไม่ได้เนี่ยก็คือเรื่องของเงินครับ ผมพูดก่อนว่าโทนี่ขานเนี่ยเขาไม่ใช่นักธุรกิจที่อยู่ดีๆก็มาทำมวยปล้ำนะ เขาทำธุรกิจกีฬามาก่อน เขาทำทีมอเมริกันฟุตบอลนะครับแจ็คสันวิลจากัวเขาทำทีมฟุตบอลนะครับฟูแล่มและทั้งสองธุรกิจเนี่ยทั้งสองทีมกีฬาเนี่ยที่ตระกูลข่านทำเนี่ยสิ่งที่ตระกูลข่านเนี่ยเน้นมากๆเลยนะครับคือเรื่องของค่าเหนื่อยครับ ทีมตระกูลข่านเนี่ยเป็นคนที่ให้เงินเดือนนักกีฬาแบบเคี่ยวสุดๆ ไม่ได้หมายความว่าคุณเล่นดีแล้วมาขอเงินแล้วเขาจะให้นะเขาเคี่ยวมากๆนะครับตระกูลข่านในการทำธุรกิจนะไม่ว่าจะเป็นฟูลแลมหรือแจ็คสันวิลจากัวและแน่นอนครับกับ AEW กับ All Elite Wrestling ก็เหมือนกัน โทนี่ข่านมีเพดานค่าเหนื่อยที่ชัดเจนนะครับว่าเขามีอยู่เท่านี้และเขาจะไม่จ่ายเงินเกินในเพดานที่เขาคิดว่าเขาควรจะจ่าย ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม ซึ่งรวมถึง Cody Rhodes คนนี้ด้วย Cody Rhodes ก็มีความต้องการนะครับ เงินที่ตัวเองอยากได้ โทนี่ข่านก็มีเพดานค่าเหนื่อยที่ตัวเองวางไว้และพร้อมจะจ่ายให้ Cody ซึ่งมันไม่ตรงกัน เมื่อความต้องการของ Cody มันเยอะกว่าเพดานค่าเหนื่อยที่โทนี่ข่านวางเอาไว้อะแต่ก่อนหน้านี้มันไม่ใช่ปัญหา มันคุยกันได้ครับ มันคุยกันได้ แต่เราอย่าลืมว่า Cody Rhodes หมดสัญญากับ AEW ไปแล้ว นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้คุยกับ AEW อย่างเดียวครับ เขาติดต่อกับ WWE ด้วย และนี่คือ fact นะ นี่คือข่าวที่ได้รับการยืนยันนะ ว่า WWE รู้เรื่องทุกอย่างของ Cody Rhodes กับ AEW นะ เขารู้ว่าสถานการณ์ของ Cody Rhodes กับ AEW เป็นยังไง เขารู้ว่าความคืบหน้าในการคุยสัญญาไปมากน้อยแค่ไหน และเขารู้ว่า Cody ต้องการเงินเท่าไหร่ WWE รู้ว่า Cody ต้องการเงินเท่าไหร่ที่ Cody อยากได้ แล้วความแตกต่างของ WWE กับ AEW คืออะไรล่ะครับ WWE พร้อมที่จะจ่ายเงินก้อนโตให้กับ Cody ดังนั้นแล้วเนี่ยพอเวลามันผ่านไปเรื่อยๆ Cody ก็ต้องการความชัดเจนว่าสรุปแล้วเขาจะเอายังไงกับชีวิตต่อกันแน่ เขาจะอยู่ AEW ต่อไหม หรือเขาจะ move on แล้วไปเซ็นสัญญากับสมาคมอื่น หรือกลับหรือจะกลับไป WWE เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าเขานี่ก็คือการรายงานของข่าวนะครับ จากทั้ง Fightful และ Wrestling Observer นะ รายงานตรงกันนะครับ ว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย การเจรจาสัญญาของ Cody Rhodes กับ All Elite Wrestling เนี่ยตึงเครียดมากๆนะ ซึ่งไม่ใช่ในทางลบนะ แต่จริงจังและตึงเครียดมากๆ เพราะ Cody ต้องการบทสรุปแล้วว่าสรุปจะเอายังไง สรุปจะเซ็นต่อหรือจะไม่เซ็น ซึ่งบทสรุปนะครับออกมาชัดเจนนะ ในวันที่ สิบห้า นะ กุมภาพันธ์ ของที่อเมริกาก็คือวันอังคารนะครับ ว่า Cody Rhodes จะไม่เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับ All Elite Wrestling พูดง่ายๆก็คือ ตกลงสัญญากันไม่ลงตัวนะครับ จบ ดังนั้นผมสรุปตรงนี้เลยว่ามันชัดเจนมากว่าเหตุผลที่ Cody Rhodes ไม่ต่อสัญญากับ AEW หลักๆเลย คือเรื่องของเงินล้วนๆ คือเรื่องของค่าเหนื่อยที่ไม่ตรงกันระหว่าง AEW กับ Cody Rhodes ซึ่งถามว่า Cody Rhodes ผิดไหม ผมบอกเลยว่าไม่ผิด เขามีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องเงินที่เขาต้องการนะ และในเมื่อ AEW ให้เขาไม่ได้ เขาก็ไม่จำเป็นต้องต่อ เพราะเขามองว่าตัวเขามีมูลค่ามากกว่านั้น ตัวเขาทำเงินได้มากกว่านั้น หมายถึงควรที่จะได้รับค่าตอบแทนมากกว่านั้น เรื่องของ AEW กับ Cody ก็จบไปตรงนี้และมันไม่ใช่การจากลาที่เลวร้ายนะครับ มันเป็นการจากลาอย่างมืออาชีพนะ ในเมื่อทั้งสองฝ่ายไม่สามารถหาจุดที่จะเดินร่วมกันต่อไปได้ ก็แค่ต้องแยกกันไปคนละทาง แค่นั้นจบ เป็นการจากลาอย่างมืออาชีพนะครับ แล้ว WWE ล่ะเข้ามาได้ยังไง ทำไม Cody ถึงจะไม่ไปที่อื่น ผมพูดให้เคลียร์ตรงนี้เลยว่ามันชัดเจนว่า Cody ต้องการเงินก้อนในช่วงระยะสุดท้ายของอาชีพในฐานะนักมวยปล้ำนะครับ ถ้าคุณตาม Cody Rhodes มานานคุณจะรู้ว่าเขาเปรยมาสักพักแล้วว่าเขาใกล้ที่จะเลิกปล้ำแล้วสัญญาฉบับหน้าอาจจะเป็นสัญญาฉบับสุดท้ายของเขาในนักในฐานะนักมวยปล้ำ เขาต้องการเงินที่จะมาการันตีว่านี่แหละจะเป็นหลักประกันในช่วงชีวิตของเขาหลังจากนี้ เขาต้องการเงินก้อนที่จะมาสร้างความมั่นคงให้กับเขา ซึ่งอาจจะเป็นเงินก้อนสุดท้ายที่เขาทำได้ในฐานะนักมวยปล้ำ และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงต้องการเงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะครับ กับสัญญาฉบับใหม่ของเขาไม่ว่าเขาจะไปอยู่ที่ไหน ดังนั้นผมบอกเลยว่าคุณตัดทุกเรื่องนะ ที่จะบอกว่าเขาจะไปเซ็นกับค่ายเล็กๆทั้งหลายนะ คือค่ายที่ให้เงินได้น้อยกว่า AEW นะ New Japan นะ หรือการไปทำค่ายของตัวเองนะ หรือไปซื้อค่ายอย่าง Ring of Honor หรือ เอ็น ดับเบิลยู เอ นะ มันไม่สมเหตุสมผลนะ ผมใช้คำว่าตรรกะมันผิดนะ ในเมื่อ Cody Rhodes อยากได้เงิน ทำไมเขาจะต้องไปหาสมาคมที่เงินน้อยๆนะ มันผิด มันไม่สมเหตุสมผลเลยนะครับ เราพูดกันแบบตรงไปตรงมานะว่ามันไม่สมเหตุสมผล ดังนั้นทางออกของ Cody เนี่ยมันมีทางเดียวนะครับ คือการกลับไปอยู่ WWE เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปแล้วรู้ได้ยังไงว่า WWE อยากได้ Cody Rhodes ซึ่งแน่นอนว่ามันมี report ออกมาชัดเจนนะครับ จากทั้ง Wrestling Observer และก็ Fightful ว่า WWE เนี่ยต้องการ Cody Rhodes นะครับ และต้องการ Cody Rhodes มาปล้ำใน WrestleMania ครั้งนี้ด้วยที่กำลังจะมาถึง เหตุผลว่าทำไม WWE ต้องการ Cody Rhodes นะครับ ผมพูดให้ clear cut ชัดเจนตรงนี้เลยว่า ตอนนี้เนี่ย WWE นะครับเขามองว่าเขาเนี่ยต้องการ star ที่จะมาดึงดูดคนดูมากกว่าเดิมนะ คือมันก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้นะครับ เพราะ WWE เขาก็ปั้น star หน้าใหม่ไม่ดีนะ แบบพังกันไปหลายคน แต่อันนั้นมันก็เป็นอีกเรื่องช่างมัน แต่ในมุมมองของ WWE ตอนเนี้ยเขามองว่าสมาคมเนี่ยมี star น้อยเกินไปที่จะมาดึงดูดแฟนมวยปล้ำ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงชอบใช้พาร์ทไทม์เพราะ WWE เชื่อว่านักมวยปล้ำพาร์ทไทม์พวกเนี้ยเอาใจแฟนได้ ดึงดูดแฟนได้ มัดแฟนได้อยู่นะครับ ซึ่งมันก็เป็นเหตุผลชัดเจนว่าทำไม WrestleMania ครั้งนี้ มันถึงจะมีแต่พาร์ทไทม์เพราะ WWE เขาเชื่อว่านักมวยปล้ำพวกนั้นเอาอยู่ บล็อกเลสเนอร์ รอนด้า เราซี่ แม้กระทั่งการเอา Stone Cold Steve Austin กลับมา หรือสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นแน่ๆ คือจอห์นนี่น็อกซ์วิลล์นะครับ ดาราใน Jackass ก็จะมาปล้ำใน WrestleMania ซึ่ง Cody เนี่ย กลายเป็นนักมวยปล้ำที่ตอนนี้ WWE มองว่าดีพอที่จะดึงดูดแฟนมวยปล้ำให้มาติดตาม WWE ได้ คุณอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย Cody มันเจ๋งขนาดนั้นเลยเหรอ Cody มันดีพอขนาดนั้นเลยนะ ผมบอกเลยว่าไม่ต้องไปคิดไกลครับ ดูจากเรื่องวันนี้ก็ได้ มันจะเป็นข่าวใหญ่โตขนาดนี้ไหม ถ้ามันไม่ใช่ Cody ผมคิดว่าการที่โลกมวยปล้ำหันมาสนใจแค่เรื่องของ Cody Rhodes นะ แทบจะหยุดหมุนเลยโลกหยุดหมุนเลยนะ กับการที่ Cody Rhodes ออกจาก AEW และกำลังจะไป WWE มันแสดงให้เห็นถึงพลัง star power ที่ยิ่งใหญ่มากๆของ Cody Rhodes ว่าเขามีพลัง star นะ ที่เยอะกว่าที่ใครจะคาดคิดนะ ชนิดที่เรียกว่าเนี่ยพอเขาออกจาก AEW นะมันกลบข่าวสโตนโคที่จะกลับมาปล้ำจนมิดและไม่มีใครพูดถึงเรื่องของสโตนโคอีกต่อไป นี่คือพลัง star ของ Cody ในตอนนี้ครับและ WWE เห็นพลัง star ตรงนั้นของ Cody และเขาต้องการ Cody Rhodes ซึ่งนั่นคือเหตุผลที่ WWE กำลังจะยื่นสัญญาฉบับก้อนโตของสมาคมให้กับ Cody Rhodes ถามว่ามากขนาดไหน ตามรายงานที่ออกมานะครับ ผมบอกเลยว่ามหาศาลมากๆ นั่นก็คืออยู่ที่ประมาณ สี่ ล้านดอลลาร์ถึง ห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ สี่ถึงห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ผมย้ำอีกที หรือถ้าคุณไม่เข้าใจว่าตัวเลขมันมากขนาดไหนนะครับ สี่ถึงห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ เราคิดเฉลี่ยแล้วกัน สี่จุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ นี่คือเงินเท่ากับที่แรนดี้ ออร์ตันได้รับจาก WWE นะครับ สี่จุดห้า ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ นี่คือเงินเท่ากับที่แรนดี้ ออร์ตันได้กับ WWE และ Cody กำลังน่าจะได้เงินประมาณนี้นะกับสัญญาฉบับใหม่ของ WWE มันมหาศาลมากนะครับคุณ ผมบอกเลยว่ามันมหาศาลมากๆนะ ถามว่ามีใครที่มีได้เงินเยอะกว่าจำนวนนี้บ้าง มีแค่ สาม คนเองนะครับใน WWE คือบร็อกเลสเนอร์ จอห์นซีนา และโรมันเรนนะ พูดง่ายๆก็คือที่แน่ๆเลยคือ Cody กำลังจะเข้ามา WWE ด้วยข้อเสนอที่ได้เงินเยอะกว่านักมวยปล้ำอย่างเซธโรลิน เอ เจ สไตล์ เควินโอเว่น นะ และอีกมากมายที่คุณนึกชื่อออกที่ไม่ใช่แรนดี้ออร์ตัน จอห์นซีนา บร็อกเลสเนอร์ แล้วก็โรมันเรน Cody จะได้เงินขนาดนั้นนะ ถามแน่นอนว่าทำไม Cody ได้เงินขนาดนั้น ก็เพราะว่า WWE เขาเชื่อว่า Cody มีพลัง star มากพอที่จะดึงดูดแฟนอย่างน้อยในช่วงเวลานี้ตอนนี้ให้มาติดตาม WWE ได้ ส่วนเรื่องบทบาทของ Cody Rhodes เนี่ยกับ WWE เนี่ยแม้ว่าตามรายงานที่ออกมา Cody จะไม่มีสิทธิ์คุมบทบาทเนื้อเรื่องของตัวเอง แต่ไบรอัน อัลวาเรสจาก Wrestling Observer รับประกันให้คุณได้เลยว่า บทของ Cody จะดีแน่นอนอย่างน้อยในช่วงแรกๆ ในช่วงแรกๆที่เขามาเซ็นกับ WWE ด้วยเหตุผลง่ายๆ แบบที่ไบรอัน อัลวาเรสพูดแล้วผม quote มาเลยนะ ว่า WWE ไม่โง่ถึงขนาดที่ว่าเขาจะทุ่มเงินมากขนาดนี้แล้วเอานักมวยปล้ำอย่าง Cody มาเป็นตัวตลกหรือแค่ mid-card ไปวันๆ แน่นอนเขามีแผนให้กับ Cody ที่จะได้รับบทดีๆ เพื่อดึงแฟนมวยปล้ำมาหา WWE ให้สมกับเงินที่พวกเขาจ่ายไปนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งซึ่งผมเห็นคนพูดกันเยอะมากและเป็นเรื่องที่คนเข้าใจผิดกันเยอะมากๆ ก็คือ Cody Rhodes เกลียด WWE Cody ไม่เคยเกลียด WWE นะ Cody พูดชมแม้กระทั่ง Triple H นะอยู่ตลอดนะ พูดชม WWE อยู่ตลอด เขามีความเคารพให้กับ WWE เสมอนะครับ และที่สำคัญคือก่อนที่เขาจะมาเซ็นกับ AEW Cody Rhodes ยังคิดจะกลับไปเซ็นกับ WWE อยู่เลยนะ สมัยที่เขาเพิ่งหมดสัญญากับ Ring of Honor ในช่วงต้นปี สองพันสิบเก้า ก่อนที่จะมาเป็น All Elite นะ ดังนั้นแล้วเนี่ย ไอสิ่งที่บอกว่า Cody Rhodes เกลียด WWE เขาจะไม่มีทางกลับไป มัน nonsense นะครับ มันไม่จริง มันไม่เคยตรงกับความเป็นจริงเลยนะ และเรื่องพวกนี้คุณสามารถหาอ่านได้เลยนะ ในอินเทอร์เน็ตหรือในหนังสือของยังบัคเขียนเรื่องนี้ไว้ชัดเจนที่สุด มันคือความจริงนะครับว่า Cody ไม่เคยเกลียด WWE แต่ทุกสิ่งที่เขาทำมันคือการเรียก heat นะ เหมือนที่แมตต์คาโดน่าเรียก heat นะ ในทุกวันนี้ที่มันประสบความสำเร็จ Cody เขาก็เรียก heat เหมือนกัน และเขาทำได้ดีมาก ซึ่งมันคือความสามารถของเขา เราต้องยอมรับ เราต้อง respect ความสามารถของ Cody ในจุดจุดนี้ แต่สิ่งที่ผมจะย้ำก็คือ Cody ไม่เคยเกลียด WWE และเขาพร้อมที่จะกลับไปที่ WWE เสมอถ้าประตูนั้นมันเปิดและมันเอื้อให้กับเขา อีกเหตุผลหนึ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือ Cody ตอนนี้เขาประสบความสำเร็จกับทุกๆที่นะครับ เขาไปทุกที่ตอนนี้เขาประสบความสำเร็จหมดนะ แต่เหลือที่เดียวที่เขายังต้องการสร้าง history สร้างเรื่องราวเอาไว้ให้กับแฟนมวยปล้ำรุ่นหลัง และเขายังทำไม่ได้ ก็คือ WWE อันนี้จากนักข่าวคนหนึ่งนะครับของ Wrestling Observer ที่เคยคลุกคลีกับ Cody สมัยที่ Cody ยังปล้ำอินดี้อยู่นะ เขาบอกว่า Cody เนี่ยเป็นคนที่คิดเยอะมากๆนะ เรื่องการทำให้คนดูจดจำเขานะ ว่าคนดูต้องจดจำเขาแบบนี้แบบนี้แบบนี้ และเขาอยากให้คนดูจดจำเขาในทางที่ดีเสมอ ซึ่งแน่นอนถ้าคุณเป็นแฟน AEW คุณมีเรื่องดีๆ ให้จดจำกับ Cody นะครับ แชมป์ ที เอ็น ที คนแรกสัญลักษณ์ของแชมป์ ที เอ็น ที สร้างแมตช์มวยปล้ำดีๆไว้มากมาย Cody คือฮีโร่ของฝั่ง AEW แล้วแน่นอนแม้ว่าวันนี้เขาจะเดินออกไปจาก AEW แต่กับ WWE นะครับ คนยังจดจำ Cody ในฐานะ Stardust อยู่เลย ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่ Cody ต้องการแม้แต่นิดเดียวและ คนแบบ Cody ผมใช้คำนี้ก่อน คนแบบ Cody คนนิสัยแบบ Cody ความต้องการของ Cody ที่อยากให้คนจดจำเขาในมุมที่ดี ในมุมที่แบบ Cody คือสุดยอดนักมวยปล้ำเขาต้องการที่จะกลับไปแก้ไข เรื่องราวในอดีตใน WWE อย่างแน่นอน ผมมั่นใจเลยว่า Cody ต้องการจะทำให้แฟน WWE จดจำว่าเขาคือ Cody Rhodes นักมวยปล้ำที่ยอดเยี่ยม ไม่ใช่สตาร์ดัสดังนั้นนี่ก็น่าจะเป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้ Cody ไป WWE แต่สุดท้ายแล้วท้ายที่สุดเหตุผลที่ Cody จะไป WWE คือเขาได้เงินก้อนโตมหาศาลนะครับ ประมาณ สี่ถึงห้า ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ และผมพูดตรงนี้เลยว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดถ้า Cody จะย้ายไปเอาเงินก้อนโตตรงนั้นนะ เพราะมันเป็นเรื่องปกติของวงการมวยปล้ำนะ It's all about money It's all about business นะ และผมพูดคำนี้แล้วกันว่า ถ้าคุณทำงานนะ ตั้งใจนะ แล้วมีบริษัทหนึ่งนะ มายื่นเงินให้คุณนะ เงินเดือนให้คุณเยอะกว่าที่เก่านะ เป็น สองสาม เท่า เผลอๆ สี่ห้า เท่า คุณจะย้ายไหม เป็นผมผมย้ายนะ เพราะอย่างน้อยมันก็แสดงให้เห็นว่า WWE หรือบริษัทนี้เห็นคุณค่าในตัวคุณและพร้อมที่จะลงทุนไปกับคุณนะ ผมคิดว่าทั้งหมดที่ผมเล่าเนี่ยชัดเจนมากนะครับว่าทำไม Cody Rhodes ถึงออกจาก AEW นะ แล้วก็กำลังจะไป WWE นะครับ มันคือความจริงที่จะเกิดขึ้นนะ ซึ่งผมคิดว่ามันมันชัดเจนนะเราไม่จำเป็นต้องไปคิดไปเองนะ ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องไปคิดไปเองว่า Cody จะไม่ไปหรอก WWE เพราะว่าเราเชื่อแบบนั้นนะ มันไม่ใช่นะ มันมี ผมใช้คำว่าเหตุผลนะ ยาวเป็นปื้นเลยอะ ที่มาสนับสนุนว่าทำไม Cody ถึงจะไป WWE นะ ซึ่งผมอย่างที่ผมบอกนะว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันเกิดขึ้นแน่นะครับ ก็นี่เป็นเรื่องราวเนื้อหาทั้งหมดนะครับ ของคลิปนี้ของมวยปล้ำดูถูกสติปัญญานะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้กับช่อง YouTube ของมวยปล้ำดูถูกสติปัญญา แล้วก็อย่าลืมไปติดตามเรา บน Facebook ด้วยนะครับ กับเพจมวยปล้ำดูถูกสติปัญญา สำหรับวันนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ